กราบสวัสดีครับกับช่องท่องไปตามใจฉันอีกแล้วครับ วันนี้เช้านี้ก็จะไปลุ้น กู้ลอบกันเหมือนเดิมครับใกล้หวยออกแล้วด้วย ไปเราไปลุ้นกู้ลอบกันดีกว่า ว่าวันนี้เราจะได้ตัวอะไรครับเมื่อวานนี้โคตรหมานเลย เมื่อวานโคตรหมานเลยหมานเต่า เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า จะทำร่องไว้ให้มันวิ่งอย่างดี ดูด้วยวันนี้จะอะไรจะเข้า แต่ลอกขยับเหมือนน้ำแรง โอ้โห วันนี้นี่หนักกว่าทุกครั้งเลยนะ วันนี้หนักกว่าทุกครั้งเลยครับ ลอบว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย โอ้โหเป็นไปได้ยังไงฮะ ไม่เป็นไรผมมีไม้ตายไม้สอง โน่น กางตะข่ายไว้ในคลองเดี๋ยวไปดูตะข่ายกันต่อดีกว่ารุ่นตะข่าย
หาย เอาเหี้ยแล้ว ไอ้หาปล่อยไอ้ดูดตรงนี้ดิ เลือดเต็มไอ้นี่เลย
เออตายไง จะลงสองคนก็ลงไม่ได้ไม่ใช่เรือ
ไม่ได้ไม่ได้คว่ำแน่นอน
เออ มีแต่ชักเกอร์ มันจะปราบมันยังไง
ปราบไม่ได้
ติดจังอ่ะ
ติดจังงังเลยจัด
เออ ติดจังงังเลยแหละติดจริงๆเลยแหละแล้วตะข่ายพังด้วย
เหี้ย
ถ้าเอา7 เซนมาก็ติดไซส์ใหญ่พังกว่านี้เลย
ตายหาม
ใช่ไหมถ้าเป็น7 เซนนี่คือตัวใหญ่กว่านี้แล้วก็ตะข่ายบรรลัยอ่ะ
แกะไม่ถูก
โอ้
ผัดไป
ตายแล้วใช่ไหมไอเนี่ยตายแน่นอน แข็ง อะไรไอริดเหรอ
ไม่ดีนะ
ก็ดีโอ้
ไม่รีบ
ริดน้อยอ้าว ปล่อยปลาไปแล้ว กางตาข่ายข้ามคืนไม่ได้ปลาพอจะต้มเลย เก็บเลยเปล่าหรือย้ายเลย เออ ดูท่าไม่ได้เรื่องได้ราวแล้ว หาปลาหมอในบ่อกินดีกว่า ไม่หมานเลยไม่หมานเลย โหไม่ได้ปลาจริงๆนะเนี่ย
น้ำแท้
นี่ก็น้ำลอบเริ่มไม่เข้าแรกๆตอนน้ำมาแหมเข้าดีจังเลย กูจะไปหากลางใต้ต้นตะโหนเนี่ยไอ้ไม่ใช่ต้นตะโหนต้นทองหลาง แต่มันเข้ามาอยู่ข้างในตรงจุดของปักเนี่ย
กลางไหนเนี่ย
เก็บไว้ในบ่อก่อนแล้วกันเก็บไว้ก่อน ไม่หมานไม่หมาน